สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียร์นะครับทีมหลังบ้านน้องคุณอิงนะครับผมเนาะ นี่ ปูขอลี้ภัยร้อนอีกแล้ว เมื่อวานกรมอุตุบอกมาว่าฝนตก พายุฤดูร้อนจะเข้านะครับวันนี้ แต่สงสัยพายุยังไม่มาครับหมูก็เลยบอกแม่ บอกแม่นาง บอกพ่อให้ไปส่งน้องหน่อย คอยพายุนานแล้วไม่มาเลย ไม่ไหวแล้ว <laughs> นี่ดู ตัวหลุดออกไปนอกประตูครึ่งนึงแล้ว ดูดิครับ FC ดู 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 สุดไม่สุด สุดไม่สุดดูกันเอาเองครับ FC สุดไหม ฮะ ถึงยังอ่ะ ฮะ ถึงยังอ่ะ ฮะ ถึงยัง ถึงที่หมายยัง ถึงบ้านยังอ่ะ ถึงยังอ่ะ ฮะ ไป แป๊บ พ่อยังไม่ได้นั่นดี มา มา แป๊บ โอ้โห จะลงก่อนแล้วครับ FC เดี๋ยว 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 เอามา เออ ไป ไป มา เดิน เออ เดิน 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 มา ทางไหนนี่ ทางนี้มา มา เร็ว เดิน ดูพี่นีโอที่ไป ดูพี่โจกุลนี่ไป ทำอะไรกัน เอาฉี่ก่อนเร็ว เอาฉี่ก่อน เร็ว เอาฉี่ก่อนไป เอาไปหาฉี่ก่อนไป ไป ไปหาฉี่ก่อน มา มา เอาฉี่เร็ว กว่าจะได้ทำเล เอาฉี่ ฉี่ก่อนเร็ว เร็ว มันร้อน ฉี่ยัง ฉี่ก่อนเร็ว เอามา นี่มา มันร้อน มาเร็ว ฉี่ก่อนมา ทางไหนอะ ออกมาทางนี้ เออ มันร้อน มาเร็ว เออ เออ ฉี่ก่อน เออ อย่ามู่อย่ามู่เอาไป ไปเข้าห้องดีกว่าไปมันร้อนไปเออไปไป ไปไป ไป ไปไป แป๊บแป๊บ ไป ใครอยู่ไหมเอ่ย ไป เคาะประตูดิเร็ววิดีโออยู่ไหม พี่โจกุลอยู่ไหม เอ้ยอ๋ออยู่นี่กันเหรอ เอาไปเข้าไป นอนเลยครับนอนเลย อาบน้ำกันยังฮะ อาบแล้วเนาะ เด็กๆโอ้ย เพิ่งอาบน้ำเนี่ย เอานอนเลยเหรอฮะ อืม อืม เรียบร้อยครับ FC นอนเลย เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันจะสบายเกินไปแล้วมั้งฮะ เอ้ย โอ้ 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 ไม่สนเลยอะไปแล้วเนี่ยไปแล้วเนี่ยดู อยู่พี่นิโอนะอยู่พี่โชกุนนะ นะ อย่าไปซนนะ เข้าใจไหม รู้เรื่องนะ เรียบร้อยครับ FC ไม่ซน เรียบร้อยไม่ซนแล้วครับผม <laughs> ดูสภาพนอน <laughs> เด็กๆลูกๆเปิดแอร์นะครับผมเนาะ ร้อนเกินสู้ไม่ได้ครับผม ก็เลยต้อง ขอลี้ภัยมั่ว ขอมาอยู่ด้วย นี่ เนียวเอาน้ำเก่าทิ้งเนียวแล้วก็
เพิ่งจะเปลี่ยนไปตะกี้
ดังนั้นก็ต้อง นอน ตอนน้องหิวก็ลองเอามาตั้งที่พื้นสัก 4-5 เมตรอะไรประมาณนี้กินหมดก็ค่อยให้เรื่อยๆนะหมูเนาะ ดับเครื่องรถเนี่ยยัง ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปแล้วเดี๋ยว ไป ที่ชาร์จแบตพ่ออยู่ไหน ยังชาร์จอยู่ไหมอ่ะ
ชาร์จบ้าง
อันนั้นเต็มแล้วใช่ไหม
ไหน
อันเก่าอ่ะ
เต็มแล้ว
เอามาสายชาร์จมาให้พ่อ นี่ครับว่าหมูอยู่กับพี่ๆเขา นี่ ดวลกันแล้วครับผม นี่ดวลกันใช่ไหม
ไม่ใช่
เหรอ นึกว่าดวลกัน ฟุตบอลเหรอ เจ้าคุณเล่นเป็นด้วยเหรอฟุตบอลอะเป็นไหม ก็นั่นแหละคนละทีมกัน ได้ใช่ไหม บ่า แสดงว่าดวลกันแล้วเนี่ย ใช่ไหม บ่าใครชนะ กี่ลูกยิงกี่ลูก อะ <laughs> เด็กๆนะครับผมเขาก็เล่นตามภาษากันไม่เด็กแล้วครับ หมอซี่กับหมอซ้ำแล้วกับสองคน นี่ผมไม่ตัดเลยจะเป็นบ่าวแล้ว ดูไปพาไปตัดผมอยู่ครับ เอาดูน้องด้วยนะ มูก็ไม่จนแล้วครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ กำลังใจเล็กๆน้อยๆ กับทีมหลังบ้านนะครับผมเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม